อ่ะ ยังไม่หมด ยังไม่หมด มีอีกหนึ่งรางวัลนะคะ มีอีกหนึ่งรางวัลเนาะ วันนี้เป็นปีนี้เป็นปีที่แปลกมากๆนะคะ เราไม่มีพี่สาวเนาะ เดี๋ยวไม่เป็นไร ปีหน้าเราจะมีพี่สาวแน่นอนเนาะรางวัลที่3แฟรนไชส์ยอดเยี่ยม ปีนี้ก็ไม่มี <laughs> ปีนี้ก็ไม่มีนะคะเซอร์ไพรส์นะคะปีนี้ก็ไม่มี เซอร์ไพรส์มากนะคะ แต่มีลูกสาวดีเด่นอีกหนึ่งคนค่ะ อยากรู้หรือยังเอ่ย อาตบมือดังๆนะ ลูกสาวคลีโอดีเด่นยอดเยี่ยมคนที่3น้ำหวานค่ะ เชิญเลยจ้า ตื่นเต้นไหมลูก ตื่นเต้นมากเนาะ น้ำหวานอยู่คลีโอมากี่ปีลูก
ปีเดียวค่ะ
ปีเดียว แต่ได้รางวัลลูกสาวดีเด่น เพราะอะไรรู้ไหม เพราะอะไรรู้ไหมเอ่ย จริงๆเราต้องรอให้พ้น1 ปีไปก่อนแล้วไปรู้ในปีหน้าใช่ไหมคะ แม่อยากจะเล่าสถานการณ์ของสาขาแม่สายให้ฟัง วันที่เราเปิดแม่สาย วันแรกนะ ได้ 30,000 วันที่2ได้ 20,000 วันที่3ก็ได้ 30,000 วันที่4โควิดมาจ้ะ วันที่4โควิดมาเลยจ้า วันที่5ด่านปิดจ้ะ เราเปิดแม่สายได้ประมาณเกือบไม่ถึง10 วันนะ ยอดจะไป100,000แล้วอะแต่โควิดมาด่านแม่สายปิด ลูกค้าแม่สายส่วนมากเป็นลูกค้าพม่าเนาะแล้วก็มาเนี่ยนะหอบเงินสดมาเป็นฟ่อนเป็นฟ่อนเลย สาขาแม่สายเป็นสาขาของป้านกนะคะ กับของน้าแหวนเนาะ ด้วยสถานการณ์วันนั้นคือเราตื่นเต้นมาก เปิดมา3 วันได้แสนอะแล้วมันเจอโควิดอะแล้วเราบอกไม่เป็นไร เราคิดว่าโควิดมันจะมาแค่เดือน2 เดือนไง เราก็ยังเปิดต่อไปเรื่อยๆ แต่ด่านมันไม่เปิด ด่านแม่สายรวมปิดทั้งหมดกี่ปีอะ3 ปีอะเจ้าโควิดเป็นปีกับเดือน2 เดือนแม่ด่านแม่สายปิด3 ปี พอเข้าปีที่1พ้นปีที่1ปุ๊บสถานการณ์ก็ซี่ๆทรงๆกูจะเอาอย่างไรเนาะจะไปต่อหรือไม่ต่อก็คุยกับป้านกเนาะว่าเฮ้ยมันไม่ไหวแล้วด่านมันไม่เปิดสักทีเราอาจจะต้องปิดสาขาแม่สาย เพราะมันเริ่มจะขาดทุนละขาดทุนสะสมขาดทุนสะสมเรื่อยๆก็ต้องควักแม่ต้องควักทุกเดือนทุกเดือนอย่างเงี้ยแต่หนึ่งในสาเหตุที่ไม่ปิดก็คือ มีพนักงานที่ดีดี ตอนนั้นมีนุกนิกอีกคนนึงคือมาทำงานร้านเปิดกี่โมงคะลูก
9 โมง
มาทำงานตั้งแต่8:30 8:30ร้านพร้อมเปิดละถูพื้นทุกซอกทุกมุมแม่ไม่ต้องไปตรวจเลยนะสาขาแม่สายนะหยักใยไม่มีคือแบบจัดการเรียบกริบแล้วก็มาตั้งแต่8:30คือทำทุกอย่างโดยที่ไม่ต้องพูดต้องบอกอะไรสักอย่างไงก็คุยกับป้านกแบบ แล้วเด็กแรกน้ำหวานก็มาอีกน้ำหวานก็แบบโหขยันมากเลยแล้วเรียนรู้เร็วเรียนคลิปเรียนอะไรแป๊บแป๊บแป๊บแล้วก็ท คลิปทำอะไรแม่บอกให้ทำละ3คลิปแล้วช่วยทำคลิปช่องแม่อีกนะก็ทำอีกเป็น10คลิปเลยอะคือบอก1ทำ10อะน้ำหวานจะเป็นคนที่บอก1ทำ10แล้วคือแม้กระทั่งลูกค้าเอาติ๊บให้น้ำหวานอะแต่น้ำหวานคีย์เข้าร้านอะ ลูกค้าเอาติ๊บให้50ลูกค้าติ๊บให้100และคีย์เป็นยอดขายเข้าร้านคือจริงๆไม่บอกก็ไม่มีใครรู้ว่าลูกค้าเงินสดให้อะแต่ลูกน้ำหวานเอาเข้าร้านอย่างเงี้ยลูก คือแบบว่ามันน่ารักจนคุยกับป้านกว่า คือเราจะปิดแม่สายเหรอเราเจอแบบเพชรขนาดนี้อ่ะ คือพนักงานดีขนาดนี้เราจะไปหาที่ไหนแล้วเราจะปิดแม่สายเหรอเคยถามน้ำหวานว่าอยู่สาขาอื่นได้ไหมแต่แม่ก็ไม่สะดวกว่าบ้านน้ำหวานเนี่ยเดินมาทำงานใช่ไหมลูกทุกวันเนี่ย เดินมาทำงานมันอยู่ใกล้ร้านเลยคือเดินมาทำงานหนูอยากอยู่ตรงนี้หนูอยากดูแลพ่อแม่อยู่ตรงนี้ไงเราก็คุยกันกับป้านกว่าเอาวะในเมื่อเด็กมันสู้อ่ะเราก็จะเปิดต่อดูซิมันจะขาดทุนอีกสักกี่เดือนจนทุกวันนี้ด้วยความที่ตัวเด็กเองแบบฮึดสู้อ่ะแล้วป้านกก็ใจสู้เราก็เปิดต่อจนทุกวันนี้ยอดแม่สาย200,000 200,000กำไรทุกเดือนแบบแม่สุดยอดไหมคะตบมือให้แม่สายหน่อยค่ะ แล้วยังไม่พอนะ200,000เนี่ยพนักงานคนเดียวเลยเจ้า พนักงานคนเดียวลูกบางทีหนูแบบเฮ้ยวันนี้อยู่2คนอะแบบอยากรับลูกค้าเยอะเลยน้ำหวานอยู่คนเดียวนะคะน้ำหวานเป็นพนักงานที่แม่สายคนเดียวและทำยอดได้200,000กว่าด้วยตัวคนเดียว สุดยอดไหมคะขอปรบมืออีกทีค่ะ เดี๋ยวให้น้ำหวานแชร์นิดนึงเนาะว่าประสบการณ์เคยทำอะไรยังไงมาบ้างนะลูกนะ
ขอสวัสดีก่อนนะคะชื่อน้ำหวานเนาะแล้วก็เป็น ลูกสาวมาได้แค่ปีเดียวแล้วก็ <laughs> แล้วก็พัฒนาตัวเองมาแบบทุกวันจนถึงวันนี้นะคะ ก็ก่อนมาเป็นลูกสาวคีโอนะคะ ก็เรียนจบม.6 มาก่อนเนาะแล้วก็ทำงานพาร์ทไทม์เป็น ทำงานพิซซ่าแล้วก็ทำงานมิสเตอร์โดนัทขายโดนัทนะคะในห้างเนาะแล้วก็ได้มาเรียนผู้ช่วยพยาบาลนะคะ คือจบม.6 มาแล้วก็ไปเรียนด้วยความที่ว่า พ่อแม่ก็ไม่ค่อยมีฐานะเท่าไหร่ แต่ก็พอแบบพอมีกินพอใช้ แต่ว่าเราคิดว่าถ้าเราไปเรียน